เอาได้ไหมแต่ไม่เอา AMP ออกอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เอาหรอ
นี่จะล้างรถไปไหนครับเนี่ย
นั่งเฉยๆเฮ้อ เนี่ย
ตอนแรกผมเห็นตั้งนานก็ไม่ล้างพอจะหยิบถ่ายเอาล้างรถเลยดีกว่า
มันอะไรที่มันซับซ้อนอ่ะ อย่าไปใช้เพราะงั้นจะเสียตังค์เหมือนกู นี่เห็นไหมเล่นก่อนเจ็บก่อน
What up, yo? <laughs> 調子はどうだ Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
On the rotation.
Oh shit. Tribal Creek.
นี่เขามาล้างรถอะไรแถวนี้พี่
มันเห็นว่าเขาเห่อ FXR กันไง มันก็อยากเห่อเขามั่ง ไม่ยุ่ง อยากเห่อเขาด้วย
ที่ล้างมีเป็นร้อย
เดี๋ยววันนี้ เอามาเปรียบเทียบให้ดูไง
ครับผม
FXR มัน FXR เนี่ยมันก็แต่งได้หลายสไตล์ไง หลายแบบ อันนี้ก็สไตล์หนึ่งเหมือนกัน
ตรงสติ๊กเกอร์อะไรเนี่ย ลอกไปหลายรอบแล้วมันก็มาแปะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
เดี๋ยวกูจะพ่นแลกเกอร์ทับเลยเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็เป็นคันที่ทำไปแรกๆนะ ที่ทำ FXR คันแรกๆที่แต่งอ่ะ
แรกๆนี่หมายถึงแรกสุดเลยไหมพี่
ที่ผมแต่งที่ผมเอาได้แต่ง FXR แรกๆก็คือคันนี้แหละ เนี่ยซื้อคันนี้มาแต่งยัดขึ้นมาแล้วผมก็แต่งเฮ้ยโอ้โห ต้องโดนอีกหนึ่งชิ้น
อะไรพี่
เดี๋ยวหยิบมาให้ดู
ป้ายยาแล้ว
นี่แสดงว่าของยังไม่ครบ
ป้ายยาแล้วเหรอ
นี่ครับ AMP Custom ครับ
เราเปิดตัวด้วยสินค้างี้เลยนะ
ใช่ครับคือคันนี้มันผิดครับ นี่ครับนี่ครับ
ของยังไม่ครบที่ว่าคือนี่นะ ครับ
AMP Custom ครับ
เอาได้ไหมแต่ไม่เอา AMP ออกอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เอาหรอ
เอาแค่2 ต่อ 2ตัวครับนี่น็อตที่ไทเทเนียมนะครับ น็อตไทเทเนียมนะครับ
กี่ร้อยพี่
โอ้โห ของพวกนี้เป็นของ CNC หนู
ถามราคาแล้วท้อใจเลย
ดูงานดูผิวอย่างดีครับ นี่ครับ ถอดตรงนี้ออกครับและใส่นี่เข้าไปครับ100 น็อตครับ ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวใส่ให้เลยครับก่อนกลับบ้านโดนเลยครับ
เท่าไหร่เนี่ยพี่
เพียงแค่โอนครับ ราคากันเอง
กระดิ่งเนี่ยตัวแพงสุดเลย
7-8 พันพอไป
ฮะ ไอ้อันเนี้ยนะ
7-8 พันไป ให้ 5,000ไป
ไม่ได้ใช้อะไรด้วยเนี่ย
เฮ้ยนี่เขาเรียกตัวหิ้วสวิงอาร์ม
เดี๋ยวผมเอามันเก่าไปชุบก็ได้
ให้มันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กนี่อลูมิเนียม
5,000เลยเหรอ
โดนป้ายยา 5,000 5,000
ขอท่าอีกทีพี่
นี่ตรงนี้ครับถอดตรงนี้ออกครับถอดชุดนี้ออกครับใส่ชุดนี้เข้าไปครับ ฟึบนี่ น็อตเนิร์ดนี่ผมทำมาให้ น็อตเกลียวนี้ได้เป็นเตนเลสหัวจมหาโคตรยาก โคตรแพง นี่กว่าจะได้มา เพราะว่าน็อตแบบนี้ใส่มาในหลุมนี้ไม่ได้ไงใส่ปุ๊บมันไขไม่ได้มันต้องเป็นหัวจม โดนป้ายยา
อันนี้คือโทรหาเพื่อมาซื้อของจะไม่ได้
อย่าพูดมากถ้าอยู่ด้วยกันต้องใส่ของเหมือนกัน
โอ้
เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันใหม่ไอ้ยัตนี่ก็ไปเปลี่ยนของมาหลายอย่างเหมือนกันนะ เปลี่ยนท่อกับเปลี่ยนนี่นะ เปลี่ยนท่อกับเปลี่ยนเบาะมานะเนี่ย นี่เบาะก็เบาะแท้นะเนี่ย
โอ้โห
Saddlemen อะไรเนี่ย
ใช่ครับ ท่อเบาะ โช้ค สวิงอาร์ม
ไม่เพราะนั้นมันเป็นของที่เคยแต่งไว้อยู่แล้วไงแต่มันที่มึงไปอัปเดตมาใหม่อ่ะ
อ๋ อ ใช่ครับมีท่อกับน่าจะมีท่อกับเบาะพี่ มันเหมือนไปได้มาคือคนเขาสั่งเข้ามาในไทยแล้วเขาเปลี่ยนใจเขาไม่ทำต่อ ผมก็เลยได้สเปค
เพราะมันก็ต้องมันก็ต้องไปบอกของ FXR เลยใช่ป่ะอันเนี้ย
ใช่ ใช่ท่อก็ต้องเป็น FXR พี่สเปค เงินคนนั้นเขาบอกว่าเขาทำ FXR แล้วเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาขายแล้วเขาสั่งของแต่งมาแล้ว ผมก็เลยไปรับต่อเลย เพราะไม่งั้นสั่งนอกรอด้วยราคาอีกอะไรเงี้ยก็ลดให้
ว่าจะยืมไหม เบาะยืมเบาะนะ
ยืม
ยื
ยืมบอก
มเบาะ
พี่ทำงาน CNC ขาย 5,000 พี่ยืมบอกผม
ไม่มันเป็นแบรนด์ไงบอกแบบมียี่ห้อไง
ก็แต่มาดูรายละเอียดอีกทีนี่ก็รายละเอียดเยอะเหมือนกันครับเนี่ย
คันนี้รายละเอียดเยอะเยอะก็เยอะเหมือนเดิม คือแม่งคันนี้แม่งก็ custom ของเดิมก็มีน้อยมากเหมือนกันนะเพราะช่วงหน้านี่เปลี่ยนหมดนะ เอาไหมมันเรารีวิวคันนี้อีกสักรอบไหม
ก็ดีครับพี่
ได้นะ เนี่ยเอาง่ายช่วงหัวข้างหน้าเนี่ย มีเดิมแค่ไฟหน้านะเว้ย
ไฟหน้าเนี่ยเหรอพี่
ไฟหน้าเนี่ยเดิมก็คือแก๊ปกับไฟหน้าเนี่ยเดิม แต่เนี่ยมองไล่มาเลยมีประกับอ่ะประกับเดิม แต่มือเนี่ยมือคลัตช์เนี่ยก็เป็น Beringer เห็นไหม มือคลัตช์ Beringer แฮนด์ทาชิน ไอ้ตุ๊กตา OG เนี่ยปั๊มเบรกก็เปลี่ยน เนี่ยก็เลยอ่ะที่เหลือเดิมไม่จะมีประกับสองข้าง กับไฟหน้าเนี่ยอ่ะมาเนี่ยนี่
โอ้โห
OG แผงคอนี่ก็เป็น AP Custom ที่ผม CNC ขึ้นมา
ตอนนั้นเรามี concept ด้วยนะ แบบคันนี้แบบว่า ของอะไรที่มันเป็นสเปคมันอะแต่ชาวบ้านเขาแบบว่าไม่ได้ใช้อะ เราก็เหมือนซื้อมือสองได้ซื้ออะไรแบบ
ใช่ไอ้อย่างเงี้ยหา
ใช่อะ
กว่าจะหารอมือสองแล้วมันเป็นสีดำแล้วเป็นมือสองแล้วก็สเปคที่ต้องการเนี่ยก็รออยู่สักพักหนึ่งนะ
เออพี่
เบรกด้วยเบรกก็
เบรกด้วย
ใช่ เนี่ยอย่างโช้คหน้าอย่างเงี้ย Öhlins สีดำอย่างเงี้ย หายากนะ
ใช่
แพงด้วยเอาตรงๆเลยกระบอกคู่หนึ่งอ่ะเฉพาะกระบอกไม่มีแผงคอนะ ก็
เอาเรื่องนะครับ
เอาเป็นว่า 80,000 ขึ้นไปอะ เฉพาะกระบอกอะไม่รวมขาเบรกไม่รวมอะไรเลยนะแค่แท่งๆตรงๆสองแท่งเนี่ย สีดำนะสีอื่นอาจจะถูกกว่านี้นะแต่สีดำแพง เนี่ยแล้วก็มีนี่ตัว balance โช้คตัว balance โช้คก็ทำใส่ลงไป เนี่ยตัว balance แถวตัวนี้
พี่เขาเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาส่งแล้ว
ไม่ใช่บริษัทชั้น
หาแต่เรื่อง
เนี่ยปั๊มเบรกล้อจานดิสไม่มีเดิมเลยคันนี้ ช่วงหน้าเนี่ยคือช่วงหน้าแม่งก็เปลี่ยนทุกชิ้นนะ
โอ้แต่ดูบางมากเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวขอดูล้อหน่อยครับพี่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูจ่ายเงินนี่ก่อน มาอันนี้ช่วงหน้าจบไปแล้ว
ขอดูล้อหน่อยครับพี่
ล้อในล้อเดียวกับผมเลย ล้อเดียวกันหน้า19หลัง10แต่ของยัดหลัง16ของผมเป็นหลัง19หลัง17เนี่ยเห็นไหมสีเดียวกันเห็นไหมแต่ไม่รู้มองในกล้องมันเห็นหรือเปล่านะมันจะเป็นน้ำเงิน
สีเดียวกันไหมครับ นี่
เป็นน้ำเงินเข้มๆเห็นหน้าน้ำเงินเข้มๆลองเทียบกับดำดูได้เห็นไหม
ครับผมพอเห็นอยู่ครับพี่
อย่างเงี้ยมันจะเห็นแต่พอมันมืดเมื่อไหร่นะมันจะกลายเป็นดำไปเลย ล้อสีมันเป็น midnight blue อ่ะ คันนี้ตรงช่วงกลางจะไม่ค่อยมีอะไรเพราะเครื่องไอ้ยัดเขาไม่ยุ่ง
อ๋อครับผม
เขาจะไม่ยุ่งเขาจะมีแค่คาบูแต่งตัวหนึ่ง กับพักเท้ามาพักเท้านี่ก็ทาชินนะนี่หน้าตาอย่างเงี้ยทาชินผมจำได้นี่ ทาชิน พักเท้ากับหัวเกียร์มั้งที่เป็นทาชินนะ
แพงมาก ทีละเล็กละน้อยเนี่ย
เนี่ยแล้วก็มาเป็น สวิงอาร์ม KJ สวิงอาร์มมันน่าจะใส่พวก DYNA หรืออะไรมาเนี่ยแหละนะคือมันเป็นสวิงอาร์มแต่งฮาร์เลย์นะแต่ว่ามันไม่ตรงรุ่น
ครับ
FXR ผมเอามาแก้ใส่
แก้ใส่เหรอครับ
โอ้แก้ผมก็พูดไม่ถูกอะมันต้องเว้าหลบต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อครับผม อ๋อมีรอยเว้าอยู่นิดนึงนะครับ
ไม่งั้นมันชนเฟรมเวลามันกระดกขึ้นมันชนเฟรมตรงเนี้ย หลายอย่างมันก็จะใส่เข้าไปได้แล้วก็เป็นชุดสเตอร์ที่ผมใส่เข้าไปเหมือนกันเป็นเนี่ยเป็น AMP Custom ชุดสเตอร์ แล้วก็เปหลังไอ้ยัดตอนนั้นอะมันหัก
เปลหลังนี่ชิ้นนี้นะครับ
เปหลังมันจะเป็นเปแบบเป็นชิ้นหุ้มมาถึงตรงเนี้ยเป็นเปแบบเดิมอะ ของยัดมันหักผมก็เลยให้รุ่นน้องเขา CNC นี่ขึ้นมา
โอ้งานสร้างนะครับ
ใช่ขาตัวนี้ โช้คนี่ก็เป็นในตอนนะ นี่พวกโช้คแพงๆมันจะเป็นลูกปืนตาเหลือกบนล่างเว้ยมันจะอย่างนี้ได้
โอ้ โอ้โหอย่างนี้เลยครับพี่
นี่ไม่ใช่หลวมนะ
ขอขยับอีกทีครับพี่
แต่พวกโช้คแพงๆอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่แค่บูทตรงๆอ่ะมันจะเป็นลูกปืนตาเหลือกเว้ย
อ๋อมันให้ตัวได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นโช้คที่ราคาสูงๆหน่อยมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย มา
แต่ถ้าอยากให้โช้คตัวเองเหมือนราคาสูงก็ไขให้มันหลวม
น่าเกลียด อันตราย นี่แล้วก็มีใบดิสนี่ Beringer ปั๊มหลังก็เป็น Beringer ตัวเล็กซึ่งเขาไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กันเพราะว่ามันเบรกไม่ค่อยอยู่
ทำไม
ๆใช่
อ๋อครับผม
เบรกไม่ค่อยอยู่แต่มันสวย ผมก็ ตอนนั้นผมแต่งไงผมก็บังคับไปยัดใช้แบบนี้ มันถามว่าเบรกได้ไหมเบรกได้ชะลอไว้ชะลอรถแต่แบบจะให้เบรกจึ๊กเหมือนเบรกหน้าไม่ได้คนละเรื่อง
ใช่ ไม่ได้
นี่เบาะก็เป็น Saddlemen แล้วก็เป็นนี่เป็นท่อซาวิกี้ ท่อนอกตรงรุ่นนะ เนี่ย
สำหรับ FXR โดยเฉพาะเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
ชื่อไม่ได้
เนี่ยแล้วก็มีคาบูซิ่งที่ใส่ให้มันไปอ่ะคาบูแฟตไอ้คาบูแฟตสไลด์เนี่ย มีคู่นี้
ใช่ใช่มีคนอีก แต่นี้โหกห่างมาก
นี่แหละขยะมันเป็นประมาณนี้แหละ ซึ่งมีจริงๆอะไรก็พอๆกับผมแหละ พอๆกัน ก็ล้อเดียวกันเลยล้อเดียวกันใส่โซ่สเตอร์เหมือนกัน swing arm สวิงอาร์มที่นี่แพงของผมถูก
ครับผม
ซึ่งของผมไม่ใช่ถูกหรอกผมเป็น swing arm ของพวกบิ๊กไบค์ผมมาแปลงใส่
แต่ดูจากมุมนี้มันบางมากเลยนะพี่
ใช่อันนี้เป็นรถสไตล์บางของผมสไตล์ touring อันนี้จะเหมือนสปอร์ตหน่อย สปอร์ตคล่องตัวขับในเมืองอะไรเงี้ยของผมจะใช้เดินทางเป็น touring FXR มันจะมีหลายสไตล์ บางคนที่ไม่แต่งก็มีนะ
ครับผม
เป็น FXR แต่ว่า เขาเรียกแต่งไหม ก็เรียกแต่งแหละแต่ว่าแต่งแบบเดิมอะแต่งแบบเดิมยังไงวะ
ครับ
เรียกไงวะ
เปลี่ยนของอะไรเงี้ยเหรอพี่
เปลี่ยนของให้มันใหม่ให้มัน original แต่ว่าชิ้นดูใหม่ขึ้นอะไรเงี้ย
ครับผม
บางคนเป็นแนวอนุรักษ์ก็มี แนวอนุรักษ์เป็นทรงนี้ก็มีนะแนวอนุรักษ์เป็นทรงแบบมีกระเป๋าเมนม่วงก็มีเหมือนกัน
โอ้โหหายากมากเลยพี่
คือ FXR มันก็มีหลายหลายเวอร์ชันน่ะ
ครับ
มียันเป็น Police ก็มีนะถ้า standard นะพวกแต่ง standard อะค่อนข้างแพง
ครับ
มันก็แล้วแต่ชอบนะบางทีคือแบบว่าอย่างเราจะซื้อของแต่งใช่ป่ะ ก็กับของ standard เนี่ย บางทีราคาแม่งไม่หนีกันเลย
โอ้โหเลือกยากนะครับ
เราก็เลยแต่เราเป็นคนบ้าแต่งรถไงเราก็ซื้อของแต่งแต่บางคนก็จะซื้อว่า original มาใส่อะไรอย่างนี้แล้วแต่ชอบ
นี่จะล้างรถไปไหนครับเนี่ย
นั่งเฉยๆเฮ้อ เนี่ย
ตอนแรกผมเห็นตั้งนานก็ไม่ล้างพอจะหยิบถ่ายเอาล้างรถเลยดีกว่า
ไม่กลับมาล้างอยู่แล้วเพิ่งออกมาไง ออกมาแบบฝุ่นเยอะ
ที่บ้านมันน้ำไม่ไหลไง
แล้วก็ประหยัดด้วยมาล้างนี่
จริงๆอยากจะเอารถ ผมเนี่ย มาจอดคู่กันแล้วก็ถ่ายนะ
เทียบเลยพี่
แต่ตอนเนี้ย นี่ทำขาบางคนอยู่
ครับผม
ก็เลยขี้เกียจเลื่อน
แต่ผมก็ได้
ทำขาบางคนเดี๋ยวทำขาบางคนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเลื่อนมาจอดข้างกัน
เฮ้ยผมเห็นพี่มีพวกเสื้อวงพวกหรือกางเกงวินเทจยีนอะไรสวยๆเยอะใช่ปะ
เสื้อวงไม่เหลือแล้ว
เอาเหรอเอามาเช็ดรถสักคันได้ไหม
โอ้โห
อุตส่าห์สั่ง
พูดจามีแต่เสื้อ FXR อย่างเงี้ยเอาไหม
เอาเหรอของ AMP ป่ะ
เอางี้ดีกว่า
ผ้า AMP ซับน้ำดีนี่
เดี๋ยวจ่ายค่าตัวนึงปุ๊บใช่ไหม แถมเสื้อตัวหนึ่งเลยแถม FXR 1ตัว เดี๋ยวแถมไม่ใส่เลย
ขายของเก่ง
อย่างของมึงนี่ต้อง 2X ไอ้ยัด ปีนี้นี่ปีงู ออกเสื้อลายใหม่มานี่ ลาย FXR ข้างหน้าจะเป็น UFO แล้วมีเอเลี่ยนแบบนี้นะข้างหลังก็จะเป็นมีงูปีนี้ปีงูไง ก็มีงูมี FXR FXR วางเครื่อง M8 ด้วยกำลังเฮอนี่ ลาย Let and Go อันนี้เป็น support นี่
มีขาวดำนะครับ
ใช่มีสีขาวกับสีดำนี่แล้วก็ The Fat Mexican นี่ขึ้นรูปอันนี้ ชื่อลาย Big Logo นะนี่ Big Logo อันนี้ลายยักษ์นี่เป็นยักษ์ ถือปืนนี่ยักษ์ แล้วก็จะมีลายพระแม่อันนี้พระแม่นะ พระแม่ข้างหน้าเป็นแบบนี้ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ ลายนี้ กับลายแซมเนี่ยอันนี้ลายแซมนี่แซม คือพระแม่กับแซมเนี่ยจะมีแขนยาวแต่ลายที่แขนจะเหมือนกันนะ โอเคนี่แหละสรุปลายเสื้อมีประมาณนี้สนใจทักในเพจมานะครับ นี่ปีนี้ลายงูลายงูเอาลายงูไปก่อนนี่ โอเค ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวต้องทำ EP หนึ่งนะไว้แบบว่า เอา FXR มาจอดเลยพวกเราให้หมดเลยนะ
ตอนนี้กี่คัน
มาจอดให้หมด
กี่คันแล้วครับ
สี่ป่ะ
สี่ มี ไอยาร์ด มีเฮ้ยของผมมีชื่อแล้วนะ ซับมารีนนะ
โอ้
เรือดำน้ำนะอันนี้ นี่เรือดำน้ำ
มีหนุนหลังด้วย
ใช่
โคตรสบาย
นั่งถึงจะสบายแล้วก็มีรถยาร์ดมีซับมารีนมี
พี่ตั้ม
ชมพูแล้วก็มี FXR Shovel Racing
โอ้โหนั่นเขาไปทำมาใหม่นี่ครับ
ใช่ มีสี่แล้ว แม่เดี๋ยวลืมเอาติ๊กเกอร์นี่ให้นี่ FXR ดีวะนี่
เดี๋ยวสวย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 พี่เอาลอกกับเพชรพายกล้อ
เอ้ยอันนั้นไม่ต้องเราต้องแปะไว้
แล้วพี่จะทำสีป่ะเนี่ย
ไม่ก็คือเดี๋ยวจะมีที่พิษณุโลกปลายเดือนนี้ก็จะขับก่อน ขับให้มัน หนำใจก่อนหายเห่อก่อน
ดูแต่เฟรมดูมันจะบาง ไม่ขนาดนั้นนะ
โอ้โห มันก็มีแผ่นดามมันไปหมดแล้วแหละแต่ว่า ตอนเรารื้อเสร็จอะเราก็มานั่งเชื่อมเต็มอะ เชื่อมเต็มเก็บรอย powder coat อะไรอย่างเงี้ยนาทีหลัง แต่นี่ก็คือถ้าเกิดทำเสร็จแล้วรู้สึกว่าโอเคกูว่าคงไม่มีอะไรต้องเชื่อมแล้วอย่างเงี้ยก็ลุยก็นี่ต่อ ก็ค่อยรื้อทำสี
ยุคใหม่แล้วอ่ะ
แล้วก็นี่เดี๋ยวจะบอกไอ้นี่นะนี่ แผ่นชาร์จนะคือคันนี้ตอนซื้อเครื่องกับสายไฟมาใช่ป่ะ ไม่ได้แผ่นชาร์จมาเว้ย
ครับผม
ไม่ได้แผ่นชาร์จมา ก็เลยลอง เพื่อนสั่งแผ่นชาร์จนี่มาให้ใช้ ของจีน นี่ หน้าตาดูอย่างดีเลย ลองทำจุดยึดใส่ไปเรียบร้อยเลย เอาคอมมาเสียบมาลองเช็คดู ไฟชาร์จด้วย
ครับผม
แต่ขับไปนานๆแม่งไม่ชาร์จ เหมือนมันชาร์จไม่พอหรือยังไงไม่รู้อะเอาง่ายขับไปนานๆปุ๊บไฟรูปแบบแม่งขึ้น สรุปว่าแค่จะบอกว่ามึงอย่าไปสั่ง เสียตังค์เปล่า
เอาแล้วนี่ใส่อยู่ปะเนี่ย
กูลองแล้ว อันนี้ใส่อยู่ในของแท้
อ๋ออ๋อ
ยืมจากของเพื่อนมายืมจากของไอ้โค้กมานี่ของ M8 แท้ แต่กูจะบอกให้ว่ามึงอย่าไปเสียตังค์ซื้อเพราะอะไรไหม ของแท้ซื้อที่ศูนย์เนี่ย เอาง่ายมันก็ 8,000 กว่าบาทนะไม่เกินหมื่นนะ
อืมอืม
นี่ตอนนี้ของกูเป็นหมื่นแล้วเพราะว่าซื้อของปลอมมาด้วยไง ของปลอมก็ซื้อมา1,000 กว่าบาทไง แล้วก็ไปโดนอีก 8,000 กว่าเรียบร้อย
แล้วคนที่แนะนำมันเขามีส่วนรับผิดชอบไหมพี่
ไม่ใช่แต่ สั่งจากจีนน่ะแต่ก็เห็นว่าเอ้ยลองดูแค่จะบอกว่า
เหรอ
เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็อย่าไปใช้เลยจากจีนน่ะ
อืม
ใช้พวก ไอ้พวกชิ้นที่มันเห็นเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันน่ะเป็นแบบเป็นชิ้นอลูมิเนียมเป็นอะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยยังพอใช้ได้
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอะไรที่มันซับซ้อนน่ะ อย่าไปใช้เพราะงั้นจะเสียตังค์เหมือนกู นี่เห็นไหมเล่นก่อนเจ็บก่อนมาบอกเอาไว้คอยบอกพวกมึงว่าอย่าไปซื้อเนี่ยไม่ได้ นี่เอามาเทียบกันให้ดูว่ามันนี่ถ่ายรูปด้วยดีกว่า
สวัสดีครับ ไม่เปลี่ยนทรงผมบ้างเหรอไดมอนด์
ไม่อะ
จะได้หลานเป็นทอมไปซะแล้ว
มีผู้หญิงมาชอบนะ บอกมีน้องม.1มาชอบ
แต่ของห้าวไปซะแล้ว
เนี่ยความสุขเป็นประมาณนี้แหละ ทำรถเสร็จนะ
หรือไม่ อีกแบบก็ต้องจอดเป็นวีหรือหน้าชนกันพี่มันถึงจะแบบ
เนี่ยความสุขประมาณนี้แหละทำเสร็จใช่ป่ะจอดยืนมองยืนนั่งนั่งยืนมองนั่งมองทั้งวัน
กูงี้ระบบไฟระบบอะไรแม่งโคตรเยอะเลยเพราะแม่ง
ไม่ใช่คือคันนี้กูง่ายตรงที่ว่ากูซื้อเนี่ย
ก็เยอะ
สายไฟเนี่ยไม่มีตัดกูซื้อมาหมดเลย
อืม
กูซื้อมาหมดเลยแล้วก็ แฮนด์เนี่ยกูยอมซื้อเขาทั้งแฮนด์เลยนะแฮนด์เดิมเพราะมันจะมีประกับมาด้วย
อืม
และปลั๊กเบิร์กคือมันเสียบอย่างเดียวอ่ะไอ้เงี้ยคันนี้คือเสียบล่าสุดคันนี้นะเว้ยทำเสร็จเนี่ย เสียบปลั๊กเสร็จจะใส่แบตสตาร์ท ขับได้เลย
เมื่อกี้ระบบไฟมันเยอะมันกินแบตกว่าป่ะแบตลูกใหญ่กว่าหรืออะไรเงี้ยกว่า
แบตลูกนึงก็ 3,000 อะไรเงี้ยก็ไม่ได้แพงอ่ะเดี๋ยวนี้แบตมันถูกเว้ยแต่ว่าหมดเร็วเสียเร็ว แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นตอนแรกนึกว่าจะโอ้ตอนแรกคิดว่าโอ้โหเหี้ยทำเสร็จปุ๊บเรื่องสายไฟนี่กูต้องงมอีกเป็นเดือนแน่เลยไอสัตว์เนี่ยนั่งเสียบอยู่เนี่ยเสียบปุ๊บเอาแบตใส่สตาร์ทติดเลย ติดเลยแล้วก็มีแค่ปรับน้ำมันปรับอะไรนิดหน่อยก็ขับได้เลย มันอาจจะคิดว่ากูเก่งด้วยแหละ อาจจะเป็นตรงนั้นมากกว่า
ถ้าเก่งพี่ไม่น่าซื้อชาร์จจากจีนมาหรอกไอ้
<laughs> ไม่เพราะมันบอกว่า1,000 กว่าบาทเอาลองเลยลองเลยลองเลย
ถ้าเจอก็คุ้มอ่ะ
สุดท้ายอย่าไปลองนะ กูลองให้แล้วใช้ไม่ได้ โอ้แต่ทำมาแล้วแบบดีมากเลยขี่ล่าสุดนี่
ดีพี่
ขี่ล่าสุดเพื่อนบ่นหมดเลยข้างหลังบ่นหมดเลยอะ ไอตินี่ไอติไว้เพจผมนี่ ขายรถคิงคันเก่าไปแล้วอะไปถอย2024มาแล้วอะ ถอยคันใหม่มาเลยอะ
ท้อใจเลยเหรอครับ
บอกว่าโอ้ถ้ามึงขี่อย่างนี้กูซื้อคันใหม่ดีกว่าแม่งซื้อแล้วอะ
เฮ้ยแล้วของพี่ไม่เห็นมีโลโก้ AMP เลย
มี
ไม่มี
มันมีอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าพี่
หายไปแล้ววะ
ไม่มี
มันมีอยู่ฝั่งเดียววะพี่
มี กูมีหลายชุดกูมีหลายชุดอันนี้แสดงว่าหยิบผิด
โอ้นี่หลอกคนอื่นใส่โลโก้ AMP ตัวเองไม่ใส่
มี อยู่ฝั่งนี้กู CNC ไว้หลายอันไง
เดี๋ยว
กูคงหยิบไปหยิบแผ่นที่มันเกลี้ยงๆมารีบๆ มี
อันนี้อะไรอะพี่
ก็เป็นแบบแค่ท่อหายใจมันนะ แค่ท่อหายใจมันเฉยๆไม่มีอะไร
ที่มันจะเป็นเครื่องรถใหญ่อยู่แล้วอ่ะ
มันก็เครื่องรถใหญ่ปะวะเครื่องใหญ่กว่าพวกอีโก้คาร์อีกใช่ปะล่ะอีโก้คาร์มันเพิ่งจะ1,500 1,300
ผมเคยเห็นโฟกแม่งใส่อ่ะ แม่งเอา EVO ใส่ด้วย
ใช่โฟกใส่ได้โฟกเอาเครื่องทิ่มแล้วก็ทิ่มกับเกียร์เดิมไงทิ่มกับเกียร์เดิมมีเกียร์ถอยมีอะไรได้หมดเลย
เดี๋ยวนี้วันว่างๆของเราประมาณนี้ไหมครับพี่
ประมาณนี้คนนี้ไม่มีอะไรวันนี้ไอ้ยัดขับมาขี่รถมาเห่อ
พี่จะใส่รุ่นไหมเหรอ
ใส่ เอาเลยไหม เดี๋ยวใส่แต่มันหนีกลับไงเดี๋ยวไม่อยากใส่ให้มันไง
ไม่ใส่ผมก็หนีกลับได้ ไม่ใส่จะหนีกลับง่ายเลยไม่เสียตังค์ด้วย
<laughs> อ้าว งั้นเดี๋ยวถอดไว้ก่อนแล้วก็ยังไม่ใส่ไงถอดราคาไว้
ทิ้งรถไปเนี่ย
ไม่เอาเกะกะไอ้สัตว์เดี๋ยวทำให้เลยแป๊บหนึ่ง
ทิ้งรถไปนี่ผมชอบเลยนะ
อย่าเกะกะ
ไม่ได้มีที่จอดด้วย
เกะกะไม่เอา FXR เนี่ย แม่งยึด เครื่องอ่ะยึดเครื่องเนี่ยคือหูหลังนี่แหละคือหู swing arm เนี่ยมันจะร้อย หูเนี่ยมันจะข้างในมันจะมีแกน มันจะร้อยผ่านยางแท่นเครื่อง swing arm หูเกียร์อย่างนี้หมดเลย
สามอย่างเลยเหรอพี่
ใช่แล้วก็มันยึดเครื่องอีกทีหนึ่งคือหูหน้า หูหน้าคือหูนี้หูตรงเนี้ยมันจะมียางอีกตัวหนึ่ง คือเนี่ยมันจะมียางตรงกลางตรงนึงซึ่ง FXR เนี่ย แม่งยึดเครื่องแค่เนี้ย ยึดเครื่องคือ
หน้าหลังนะครับ
ยางข้างหน้ามียางยึดเครื่องตัวหนึ่ง ข้างหลังยึดที่หูเกียร์แค่นี้ มันยึดเครื่องแค่นี้เลย
แล้วของที่พี่ทำใหม่มาได้
แล้วมันก็จะยึดข้างบนตรงกลางอีกตัวหนึ่ง
ของที่พี่ทำมาใหม่ได้มาตรฐานปะเพราะมัน
ใครทำ
สำคัญมากเลยนะนั่นไง
สำคัญ
ที่พี่ทำมาใหม่
อะโธ่ไอ้หนูอยู่ไหนละ
นั่นไหมวางอยู่ข้าง
ตัวเนี้ย ที่มึงเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบ รูเฉยๆอะไรอย่างนี้เลยนะเว้ย รูเนี้ย มึงดูมันไม่ได้ตรงนะเว้ย มันมีระยะอะไรของมันด้วยนะเว้ยกูทำเป๊ะออกมาเลย คือรูเนี้ย ทางแง่สามรูเนี้ยมันไม่ได้ตรงกันนะเว้ย คือไอ้สองรูเนี้ยตรง
อืม
แต่ไอ้รูที่เนี่ยมันจะเยื้องนิดนึงด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีท่าของมันนิดนึงนะคือมันไม่มั่วนะกูเนี่ยอย่าพูดมากเลยเอาง่ายมึงจ่ายเงินจบเดี๋ยวกูใส่ให้ ดูดิ เหมือนไม่มีอะไรอ่ะ ปิด EP นี้ไปกับนี่เลยนี่เห็นไหม เราน็อตใส่เข้าไปแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
สำหรับสาวก S A FXR นี่ AMP Custom บังคับใส่ไปเรียบร้อย นี่เท่ากับแก๊งเรา
ผมว่า
FXR เนี่ย
ผมชอบมันเดิมมากกว่าเปลี่ยนคืนได้ไหมพี่ เออเดี๋ยว วันหนึ่งอาจจะมีราคาแล้วเนี่ย
ไม่มี เมืองนอกเหมือนเปลี่ยนกันหมด สวยมากอ่ะ โอ้โหสวยจริง นี่แก๊งผมใส่ทุกคน ใส่ทุกคันบังคับใส่ทุกคัน โอเค EP นี้ไว้ประมาณนี้วันนี้คือชิวๆกับ FXR วันนี้ เดี๋ยวนี้จะมีอีก EP นะเดี๋ยวจะพยายามรวมมันก็แบบว่าให้ครบเลยแบบ4คันเลย
ถามพี่เขา
ถ้ารถมันยังอยู่กับผมนะ
โย เพราะที่จริงๆอะ ชมพูขับได้โชเวลขับได้ตอนนี้ขับได้พร้อมกัน4คันแล้ว ต้องรีบถ่ายนะเพราะว่าก่อนที่คันไหนคันนึงมันจะเข้าไปซ่อมเรารีบถ่ายก่อนตอนนี้พร้อมทุกคันแล้ว โอเค EP นี้ไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีครับ
วันสบายๆของ FXR
แล้วคิดยังไงเขาออกมานะครับเนี่ย
โทรไปมันโทรศัพท์คุยกันพอดีแล้วมันก็ถามกูทำอะไร กูบอกกูไม่ได้ทำอะไรทำรถอยู่บ้านมันก็เลยขี่เข้ามาหา
โหตอนนี้นี่เขาฮอตมากนะครับ ไม่เจอในช่องตัวเองเลยนะครับ สามารถเจอได้ที่ช่องคนอื่นทั่วไป
เริ่มออกสื่อ